หัวจะปวด น้ำตาลชลิตาใส่ชุดนี้โดนดราม่าเข้าจนได้ หลายคนเห็นภาพแล้ว อาจจะรู้สึกอ่อนไหว เกิดกระแสคอมเมนต์กันรัวๆ เมื่อสาวงามน้ำตาลชลิตาอวดลุคสวย ซึ่งเป็นหนึ่งในชุดที่ใส่ในรายการ นางร้ายไทยแลนด์ เอส เอส สอง ซึ่งในภาพเป็นการนำกรอบพระมาถักทอต่อกัน ให้เป็นชุดสวย โดยภายในกรอบภาพซูมดูแล้วไม่ใช่พระอย่างที่ทุกคนเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามบางคนก็มองว่าไม่เหมาะสมอย่างแรงจนกลายเป็นประเด็นร้อนๆ ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์โลกออนไลน์ ไม่เคยคอมเมนต์ใครเลย แต่แต่อันนี้ไม่เหมาะสม ถึงจะเป็นพระเก๊พระปลอมก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ใส่เสื้อปิดมิดชิดก่อน สวมทับจะดูดีกว่านี้ครับ แต่นี่มันไม่เหมาะสมเลยจริงๆ ด่าไว้ก่อนค่อยซูมดูทีหลังใช่พระหรือเปล่า เหมาะสมแล้วเหรอ ไม่มีอะไรจะแต่งแล้วหรือไง รูปในกรอบรูปนางงามหรือเปล่าคะ มันไม่ใช่พระคนด่าก็ไม่ซูมดูกันบ้างเนื้อสัก แต่จะด่า ไม่รู้กาลเทศะ ไม่สมควรอย่างยิ่งน่าจะคิดได้นะทั้งคนจัดชุด และคนใส่ว่ามันไม่สมควรกระทำอย่างแรง ใช้แค่กรอบใส่พระมาใส่รูป อะไรก็ได้ คนทำอาจเจตนาไม่ดีหรอก ถ้าดีจะไม่ทำแบบนี้ ส่วนนางแบบก็อย่างว่าครับ ปากแซบมาก ใครด่ามาด่ากลับอย่าหลงไปคอมเมนต์ เขาเชียวพูดไป ก็สู้ปากเขาไม่ไหวจิตคนไม่เหมือนกัน